ครับท่านผู้ชมครับแหมสงกรานต์ในหลายหน่วยก็จัดกันนะฮะแต่ว่าที่แน่ๆแล้วก็เป็นที่โรงเรียนปิยมหาราชาลัยนะครับ ที่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาของครูบาอาจารย์ที่เป็นที่เคารพนับถืออย่างอาจารย์กว้างรอบคอบเนี่ยครับก็เดินทางมาให้ลูกศิษย์ลูกหาที่โรงเรียนปิยมหาราชาลัย ซึ่งนำโดยทางท่านสววิทยาอินราท่านสวนครพนมแล้วก็ทางท่านผู้ในการคมศิลป์สิมนศักดิ์นะครับพาครูบาอาจารย์พี่น้องรดน้ำดำหัวครับไปดูบรรยากาศกันเลยครับ วันนี้ครับทางท่านสววิทยาอินรา ท่านนายกสมาคมศิษย์เก่าปิยะครับนำทีม รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีเลยทีเดียว ผู้หลักผู้ใหญ่ของเราวันนี้ก็มีคุณตาชมรัตนการคุณแม่วานีกุลสิงห์ท่านอาจารย์เดชา แล้วก็มีทางท่านอาจารย์กว้างรอบคอบครับ ที่เป็นขวัญใจของลูกศิษย์ลูกหาครับท่านอาจารย์วิรัตบำรุงสวัสดิ์นะ แน่นอนที่สุดครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับทางท่านผู้ในการคมศิลป์ศิวนศักดิ์นะครับ ได้เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มสำหรับลูกศิษย์ลูกหาที่ จะได้แสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์เดี๋ยวจะได้คุยกับทางท่านผู้ในการคมศิลป์ศิวนศักดิ์หน่อยนะครับ
ครับ สำหรับวันนี้นะครับทางโรงเรียนปิยมหาราชาลัยร่วมกับสมาคมศิษย์เก่าปิยมหาราชาลัยนะครับได้จัดกิจกรรม น้องพี่สะออนรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ใจดีซึ่งก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับในช่วงเดือนเมษายนซึ่งถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญของพวกเราชาวไทยและก็ชาวจังหวัดนครพนมนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับกิจกรรมในวันนี้ก็อยากให้ทางท่านนายกสมาคมท่านดร.วิทยาอินาราได้ พบปะพูดคุยกับทาง พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมเราด้วยครับ
สวัสดีครับ Good morning. This is the mini English program ของปิยะ มหาราชาลัย School อันนี้คือโปรแกรมของ mini English program ของปิยะนะครับ ตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 นะครับ ก็นี่แหละครับคือผลงานของโรงเรียนปิยะมหาราชาลัยของเราว่า ต่อไปนี้เนี่ยเราจะเตรียมคนนครพนมเนี่ยลูกหลานของปิยะเนี่ยที่เข้ามาสู่รั้วฟ้าชมพูเนี่ยจะทำยังไงให้เป็น go inter ให้ได้ก็คือรู้จักภาษาอังกฤษ แล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือวันที่ 31 ธันวาคม 2558 เนี่ยเราจะเป็นอาเซียนเดียวกัน อันนี้คือภาษาอาเซียนคือภาษาอังกฤษครับ
ทั้งที่ท่านได้ยินอยู่ขณะนี้นะครับ ก็เป็นนักเรียนในโครงการ Mini English Program ซึ่งขณะนี้ก็กำลัง Summer Camp อยู่นะครับที่โรงเรียนเราก็ได้เอามาส่งต่อ ในลักษณะของรุ่นสู่รุ่น
ขอบคุณทางท่านผู้ในการคมศิลป์พิมนศักดิ์แล้วก็ทางท่านสววิทยาเนลาครับที่ให้ข้อมูลแล้วก็สร้างบรรยากาศสีสันในวัน น้องพี่ สะออนรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ใจดีวันนี้นะครับเนี่ยเป็นการร้องเพลงประสานเสียงของ นักเรียนโรงเรียนปิยมหาราชาลัยนะครับ ครับนี่คือท่านกระจายเกตวัฒนเวชนะครับ นี่ก็หนึ่งในศิษย์ปิยะวันนี้มาขอศีลขอพรผู้หลักผู้ใหญ่เช่นกันครับเดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของท่านครับ
วันนี้ เป็นประเพณีไทยที่ น่าอนุรักษ์อย่างยิ่ง ซึ่ง จะไม่ค่อยจะได้เห็นในลักษณะเช่นนี้ แล้วก็ได้เห็นเด็ก เยาวชนรุ่นใหม่ สามารถรำไทยรำอีสาน แล้วก็ให้การขับร้องเป็น ภาษาต่างชาติ ซึ่งอยู่ข้างหลังผมขณะนี้นั้นน่ะเป็นที่น่ายินดีมากนะครับสำหรับ NEP ของโรงเรียนปิยะ ซึ่ง ทุกท่าน ที่เป็นลูกหลานของชาวจังหวัดนครพนมที่เกิดที่นี่และตายที่นี่ ควรที่จะมาช่วยกันสนับสนุนให้มากกว่านี้นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับลูกศิษย์ลูกหาโรงเรียนปิยมหาราชาลัยนั้นมีความภาคภูมิใจเหลือเกินครับที่ครูบาอาจารย์นะครับได้ให้เกียรติมาให้พวกเราขอศีลขอพรวันนี้ครึกครื้นมากเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านอาจารย์กว้างรอบคอบซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของพวกเราครับ ไปฟังความรู้สึกของอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากให้พูดกับลูกศิษย์หน่อยครับ
ลูกศิษย์ปิยมหาราชลัยทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันที่พวกเราได้กลับมาที่โรงเรียนของเรา โดยที่มีครูเก่าอาจารย์เก่า และก็ อาจารย์ปัจจุบันนักเรียนปัจจุบันมาร่วม สืบสานวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ไทยของเรา ผมอยากจะขอชื่นชมยินดี ทั้งท่านนายกสมาคมดร.วิทยาอินนารา ท่านผอ.โรงเรียนปิยะ คุณครูอาจารย์ปิยะทุกคนที่สืบสานวัฒนธรรมของไทยของเราอย่างนี้ อยากให้รักษาอย่างนี้ตลอดไปนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นแก่นแท้ของความเป็นไทยของเราครับ
ครับผมขอบพระคุณครับ ถ้าอย่างไรก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่สองคนมีอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองลูกศิษย์เต็มประเทศนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ คุณแม่วันนี้100 ปีแล้วใช่ไหมแม่
90ค่ะ
90 แล้วแม่ขอพรให้ลูกหลานหน่อยครับ
เอาในวาระ 2556 คุณแม่ปานีขออำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลให้ลูกหลานชาวจังหวัดนครพนมทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ นึกสิ่งใดให้สมปรารถนาทุกประการ ตลอดปีใหม่และตลอดไปสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณคุณแม่นะครับขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงสวยอย่างนี้ตลอดไปนะแม่นะ <laughs> ท่านเฟื่องฟ้านำประกายครับเจ้าของโตโยต้าวันนี้ในฐานะศิษย์ปิยะอยากจะฟังความรู้สึกของท่านหน่อยครับท่านครับเป็นไงครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่ปีใหม่ไทยนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เจออาจารย์ท่านเก่าๆ เช่นอาจารย์กว้าง อาจารย์สุภรัตน์ แล้วก็อีกหลาย ๆ ท่านนะคะ เป็นวัน เขาเรียกว่าเป็นวันผู้สูงอายุ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่ได้ปลื้มใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ ท่านเหล่านั้นท่านได้กรุณาได้อวยพรให้พวกเราซึ่งเป็น
ขอบพระคุณมากครับท่านเฟื่องฟ้านำประกายครับมาถึงนายอำเภอของเราครับท่านอำเภอพระเทวินทร์ยีรัตน์ครับหนึ่งในศิษย์ปิยะนะครับที่เป็นผู้ประสบความสำเร็จและก็รักบ้านเกิดครับอยากจะฟังความรู้สึกในวันนี้ครับ
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์ กุลภา ที่นี่ศรีโคตบูรณ์
<laughs> ครับผม
ผู้ตรวจการแผ่นดินจังหวัดนครพนมนะฮะเป็นคนที่ดูแลบ้านเมืองช่วยประชาสัมพันธ์วันนี้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่
ครับผม
พี่น้องสะออนชาวศิษย์เก่าปิยะและโรงเรียนปิยะ
ครับ
วันนี้เราทำเป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณี เพราะฉะนั้นโรงเรียนปิยะแล้วก็สมาคมศิษย์เก่าปิยะช่วยกันรวมพี่รวมน้องในวันสงกรานต์ซึ่งเป็นวันครอบครัวเนี่ยแสดงออกซึ่งความ รักความผูกพันแล้วก็ ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์และผู้มีพระคุณนะครับก็เลยจัดงานนี้ขึ้นมาขอบคุณคุณพระพันธ์นะที่ได้ช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็นำแบบอย่างนี้ ไปเป็นตัวอย่างสืบสานต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณท่านนายอำเภอนะฮะผมคิดว่าอนาคตยังเป็นผู้ว่าได้นะครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> ครับนี่คือบรรยากาศ ที่ทางโรงเรียนปิยมหาราชลัยนะโดยสมาคมศิษย์เก่าปิยะโดยทางท่านสววิทยาอินารานะครับได้จัดงานน้องพี่สะออนรดน้ำขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ครับซึ่งบรรยากาศนี่โอ้โหนะครับเป็นที่อบอุ่นแล้วก็อยากจะให้ลูกหลานรุ่นหลังๆนี่สืบทอดอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ